สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า กุ้ดจี่น้อยพามาชมของแปลกจ้ะ เอ๊ะ ลักษณะอะไร แปลกแปลกนะจ้ะพี่น้องจ๋า ดูเลยจ้ะ เสียงนกนางนวล สงสัยสิหิว น่ารักจังเลย อันนี้แกะสลักเป็นนกจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวกุ้ดจี่น้อยมักตัวนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า กุ้ดจี่น้อยว่าเป็นตาฮักนะจ๊ะ นี่จ้ะ ยิ้มอย่างมีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดูจ้ะ โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กุ้ดจี่น้อยนี่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย